สวัสดีครับช่างหนวดมาอีกแล้ว มีคลิปทำคลิปอีกแล้ว สอนเปลี่ยนผ้าเบรกกันง่ายๆ ปะแป๊บเดียวเสร็จ ไปชมกัน อุปกรณ์ง่ายๆสำหรับเปลี่ยนผ้าเบรกดิสตัว C หนึ่งตัว เขาเรียกตัว C นะครับ ตัว Y หนึ่งตัวนะครับ จะมีสามเบอร์แปด สิบ สิบสองครับผม ไปถอดน็อตสามตัว น็อตล็อกผ้าเบรกหนึ่งตัว น็อตยึดขาปั๊มสองตัว ปะ ชมกันเลย แล้วก็น็อต น็อต ยึดผ้าเบรก รถดิสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลิก Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถ้ารถตระกูลสายพาน ดิสเบรกจะอยู่ฝั่งซ้ายครับ เป็นหลัก ถ้าเป็นรถเกียร์จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นเวฟนะครับ ตระกูลเวฟต่างๆนะครับผม นี่ เสร็จ ดึงออกมาเลยบวก ผ้าเบรกก็จะหลุดออกมาง่ายดาย นะครับ เช็คตรงนี้นิดนึงขับปั๊มฝืดหรือเปล่า นะครับ ถ้าไม่ฝืดก็ใช้ได้ ใช้ตัว C นะครับ กดลูกสูบปั๊มลง นี่ ลูกสูบปั๊มคือตัวนี้ ถ้าไม่มีตัว C ก็ยังไม่ต้องอ่าคลายน็อตล็อกผ้าเบรกนะครับ พอคลายปั๊มออกมาหาเหล็กเป็นแบนแหย่ตรงกลางครับ ดันลูกสูบลง ถ้ารถใหม่ๆก็จะทำง่ายหน่อย ลูกสูบจะไม่ค่อยฝืด นะครับ ถ้าฝืดมากๆก็เบรกติดครับ ต้องถอดออกมาล้าง นะครับ ดันลูกสูบลง แล้วก็จะเสมอแบบนี้ เสร็จแล้ว เอาตัว C ออก ผ้าเบรกซื้อมานะครับ ตรงรุ่น บอกรุ่นเลย รถเราขี่รถรุ่นไหน สั่งรุ่นนั้นเลยครับ วิธีใส่ก็ ง่ายๆนะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วกลัวหลุด กลัวขยับ เอาน็อตมาร้อยไว้ครับ นี่เสร็จแล้ว ทางนี้จะเป็นเงี่ยง ของ แกนขาปั๊ม ปั๊บ เสร็จ กดตรงนี้ลงนิดนึง ดันน็อตเข้าไป เสร็จ เรียบร้อย นะครับ แค่นี้เอง ใส่น็อต ถ้าใครไม่มีตัว Y <coughs> ก็จะเป็นก็แก๊กก็ได้กุญแจที่หมุนได้นะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ขายสองตัวนี้ ตัวนี้ก็เบอร์แปดนะครับผม ผมซื้อตัว Y มันง่าย ไม่ต้องไปหยิบเครื่องมือหลายตัว นะครับทำอะไรให้มันสะดวก มันง่าย แล้วชีวิตก็จะง่ายครับ ดูช่างทำก็ง่ายหมดเลยเนาะ ช่างนวดก็พูดได้สิ ช่างนวดทำบ่อย ก็สอนนิวิทยาทานกันครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อย มือดำเลย <coughs> เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนผ้าดิส สามนาทีหน่อยๆนะครับ ถ้าไม่ขี้โม้ก็อาจจะสักสองนาทีกว่าๆ เสร็จไปแล้วครับคลิปเปลี่ยนผ้าดิส เป็นความรู้กันเป็นวิทยาทาน แบ่งปันครับ ใครชอบฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณจ้ะ